ติมกะกายไม่ให้ไอ้นั่น ปั้นซื้อเราเน่น เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายกินไอ้จิ้มกับไปลาดไม่ล็อกหมาย แหล่เปลี่ยนเรายาไรเป็นยาไร อืมแหวนก็ไม่รู้ตังไม่แต่แล้ว ไอ้ ยาก่อนนอนว่าลั่งนอนลั่งบานหน้าเดิน กินกี่เม็ดปันซื้อจะไม่รู้ดำแล้วมาดำเจ้าตาดำรูปหล่อจริงนะไก่ดำขอเชิญไก่ดำมาดำจะดำไม่ดำเลยก็ไอ้ดำเต็มกอ เอาไอ้ทุกโมงไอ้มามาลูกมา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 เอายาให้พอมึงกินตีไอ้พอมึงใกล้นอนตีแล้วสิ ไม่รู้ยาไรเป็นยาไรนี่นี่แหละเจ้าแม่เต้ามาใจแหละตกมามาอ่านก้อยตีลูกมามา ไอ้ไรวะแม่เต้า พอไม่ไปอยู่นี่แหละยาให้พอมึงตี ไอ้ยาไรกินป่าได้ยาไรกินลังข้าวก่อนอาหารตันปื้อ แม่เต้าอ่านไม่เห็นเนอะเดี๋ยวหน่วยอ่านให้นะ นี่อ๋อมัน เป็นยา ใช้ภายในไม่ได้ จุ้ง รอเอก เด็กกินวันละหนึ่งเม็ด อืม จุ้งพอ ผู้ใหญ่กินวันละสองเม็ด จุ้งพอทิมเป็นกำนันไม่ใหญ่ไม่ได้อ๋อพอมึงเป็นกำนันแหละ เออพอทิมเป็นกำนันนึงกำนันกินวันกี่เม็ดจ้ะ ผู้ใหญ่กินสองเม็ดตึงกำนันกินกี่เม็ด อ๋อลองไปตามผู้ช่วยแหละตา หนุ่ยไปตามอบตว่าว่ากำนันกินกี่เม็ดเออไปตามอบตก็ได้ว่ากินกี่เม็ดเออเดี๋ยวหนุ่ยไปตามมานะแคบแคบแคบ พอมึงตัวร้อนจีแล้ว วันนี้หนุ่ยไปตามอบตก่อนว่าพอเป็นกำนันต้องกินวันกี่เม็ด